ญาติโยมทั้งหลายเด้อ ผู้ใดติดตามคลิปพระสิทธิพรพานทอง มื้อนี้อาตมาภาพได้มาเยี่ยมเถ้าแก่เก่าอยู่บ้านกอกหวาน
บ้านกอกหวาน
เออ เถ้าแก่บ้านกอกหวาน เถ้าแก่รถดูด เถ้าแก่เก่า ตั้งแต่อาตมาบ่ทันได้บวช มาเป็นลูกน้องเพิ่นอยู่นี่
มาขับรถอยู่นี่
มาขับรถอยู่นี่ มาเบิ่ง
ขับรถเกี่ยวอยู่นี่
เออ เลยมาเบิ่งโรงงานกัน บ้านเพิ่น เพิ่นพัฒนาแน่บ่ พัฒนาไปหลาย
พัฒนาไปหลาย
โอ้ ได้หกล้อเท่านี้ก็ได้มาใหม่อีก
มาใหม่อีก คันเก่าก็อยู่
แม่นบ่ โยมต้อย
อยู่ภูสิงห์เด้ สองคันใช้กับรถโรงเรียน
บ่
รถ
เออ
รถภูสิงห์บ้านห้วยตะมอนน่ะ
อยู่ห้วยตะมอนก็มีอีก นี่คันหนึ่งรถหกล้อ ไอ้คันนี้คันเก่าคันไหน
คันเก่า คันเก่า
คันเก่า คันเก่าเอาที่เอาแซงมันออกกันบ่
ครับ
เออ นี่คันเก่า
สิมา มันบ่ทันแล้ว
เออ สภาพบ้านเถ้าแก่เก่า ฝ่ามือก่อนเคยมาอยู่นำเรา มาเยี่ยม ผ่านมาเลยมาเยี่ยม แวะมาเยี่ยม เราเป็นจั่งใด อยู่ดีมีแฮงบ่ เออ คือเก่า เมื่อก่อนพื้นหม่องนี้ยังบ่ทันได้เทเนาะพี่ต้อยเนาะ
ครับผม ทันได้เท
เออ วันนี้ก็เทใหม่แล้ว โอ้ ดีกว่าเก่า
เทกว
เป็นโรงซ่อมรถ ที่โรงซ่อมรถเก่า เออ ต้นมะพร้าวน้ำหอมก็เอาถิ่มหมดแล้ว เออ นี่ ลูกพี่เก่า เถ้าแก่เก่า
แก่เก่า
พี่ต้อย พี่ต้อยกอกหวานเด้อ
กลายเป็นโยมออกหักแล้ว
เออ ไผต้องการรถดูดเขาก็ติดต่อได้นี่ เออ ติดต่อไปเลย รถดูดคันใหญ่ได้นี่ แต่รถดูดตอนนี้เอาไปซ่อมอยู่
เอาไปบิวใหม่
เอาไปบิวใหม่ ไปแต่งใหม่ เฮ็ดให้มันดีกว่าเก่า
ขึ้นมาแล้ว
เออ
งาม ลูกเกิดขึ้นรุ่นใหม่แล้วบัดนี้
เอาไปซ่อมไปไสก่อน
เอาไปบิวอยู่ขุนหาญ
ขุนหาญ บิวตี้ใหม่
บิวตี้ใหม่
เออ
ขึ้นบัดดี้ใหม่หมด
ขึ้นบัดดี้ใหม่หมด เออ ไหนไปเยี่ยม ไปเยี่ยม เดินไปหาหลานดิ
เยี่ยมหลานไป
เอ้า ทำไมไม่ใส่อันนี้ ไม่ใส่ถ้วยใส่จาน เอาช้อนตักเอาเหรอ
เอาใส่จานมาใส่
เอ้ย จะไปบีบกินนอกบาดนี่ เอาใส่จานเนี่ยลูก กระแต เห็นไหมเนี่ย หลวงตาถ่ายลงยูทูบแล้วนี่ เออ กระแต กระแตบ้านกอกหวาน เออ เออ ไอ้หนู ไอ้ตัวเล็กชื่ออะไรเนี่ย
ชื่ออะไร
เรียกอะไร
ชื่อน้องอะไร
น้องอะไร
จังค่ะ
อะไรนะ
น้องดีจังค่ะ
ดีจัง โอ้ อร่อยจัง ตังอยู่ครบ <laughs> ดีจัง <laughs> ดีจังก็ตังอยู่ครบ โอ้ย ไอ้นะ ไอ้หนูอ้วนเป็นยังไง ไหนดิ มาดิดิ มาสัมภาษณ์หน่อยดิ เป็นยังไง
บ่มีไผได้เฮ็ดบ่
ฮะ เป็นยังไง กินอะไรอยู่ลูก กินอะไร ไหน ไหน นมเมื่อกี้นมหลวงตาให้ ให้กล่องหนึ่งกินได้ไหม
ลงมา
ลงไม่ได้หรอก โอ้ กินอะไรนั่นน่ะ กินไอ้องุ่น กินองุ่น อร่อยจังเลย เออ หลวงตามาเยี่ยมนี่ ผ่านมาเลยมาเยี่ยมเลย เอาหนมมาให้เลย ผลไม้มาให้เลย นี่ไอ้ตัวนี้นอนเหรอ
นอน
หลับ กี่คนลูกหลานนี่ หนึ่ง สอง ไปไหนอีก นู่น เออ
นะ ถ้ากินมัวจ้าบ่
เขาไม่มา ก็พระครูอันนี้
หลวงตามาไปไหน
อันนี้มาจากโอนเงินให้ โอนเงินให้โยมอยู่ เขาติดโควิดอยู่ เขาไม่มีตังค์
เขาติดโควิด
เออ เขาติดโควิดก็ช่วยเขา ช่วยเขา ช่วยซื้อของ ไอ้ ช่วยโอนเงินไปให้เขาซื้อของซื้ออะไร เขาติดโควิดอยู่นา
ไม่นา
อยู่นู่น ขอนแก่นนู่น เออ แม่อีกคนหนึ่งก็ขากสาวลาว
บ่มีบักขาวเสียห่อข้าวต้ม บ่มีกล้วยเสียห่อข้าวต้ม
กล้วยบ่มีแล้วกล้วย
เนาะ อันเนี้ยตลาดอันเนี้ย
ยายไปไสยาย
ยายไปเฮือนแล้ว
ไปไหน
ไปเฮือน
เออ เดี๋ยววันนั้นนี่มา วันมาเจิมรถนี่ต้องให้พระเจิมแล้วต้องให้ยายเด้อ ยายเป็นแม่ รดน้ำมนต์ก่อน มันดีไง มันเป็นให้แม่รดก่อน รดน้ำมนต์รดอะไร
มันก็น้ำมันสัตว์เด้
โอ้ย เก็บให้เขาอยู่ พระก็เก็บให้เขาถุงหนึ่ง เช้าละถุงสองถุง อยู่ในวัดนั่นแหละ
อิหยัง เห็ด
เห็ด
คือบ่เอามาให้กินเนี่ย
โอ้ย ชาวบ้านเขาก็ขอเหมือนกันเนาะ เขาก็ไปหาเขาขอ จะรู้จะว่ายังไง แต่เบิ่งมื้ออื่นกัน
หลวงตาก็ว่า โอ้ย เอาไปให้พี่น้องกินแน่
เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิ มันเกิดซุมื้อใดเห็ดอยู่หั่น
เห็ดไอ้
เห็ด ก็เห็ดปวกไง
เห็ดปวกขึ้นบ่
เออ อยู่มันเกิดข้างๆ วัดนี่ไม่เดินดูแถวๆ ดูแล้วว่า
เห็ดละเงกละโงกกำดัก
ละโงกมันมีป่าดิ นี่ป่ายางเงี้ยเข้าไปหาเลยนี่ มันจะมีนี่
บ่มีหรอก
ไปดูแล้วบ่
มันบ่เคย บ่เคยอ่ะ
อ้าว อยู่นู่นมันเกิดเด้
มันเกิดที่คันว่ามีใบเพิ่นเอาใบออก
เกิดเห็ด เห็ดละโงก โอ้ย เอาออกทำไม อยู่นู่น
เจ้าของนาเพิ่นนะ
โอ้ย อยู่นู่นมันเอาออกเลย เขี่ยถมมันเลย เดี๋ยวมันก็เกิดเห็ดเองมัน เออ
นี่เหลือนิดนึงอ่ะ
อะไรนมเหรอ อันนี้รถไถคันเก่านะนี่ เจ๊น้อย
ฮะ
รถไถคันเก่าหรือคันใหม่ คันเก่าอะ เออ
ไปมีสองคันเลย
แล้วอีกคันหนึ่งไปไหน
เอาไปหวยตะวันอะ ไปผู้หญิง
เหรอ เฮ้ย เด็กๆ เล่นอะไรเด็กๆ ไหนหลวงตาดูอะไร ดูอะไร ดูการ์ตูน โอ้ ดูการ์ตูน ดูการ์ตูน โอ้ จักรยานคนละคันเลย เพียบเลย อันนี้ของใครนี่ สวยจังนี่ ใส่ท่อด้วย โอ้ เท่จังว่ะ ไหนเครื่องไปไหน เอา เขาขโมยเครื่องไปบ่ ฮะ ใครทำให้นี่ ฮะ ใครทำจักรยานให้นี่ เท่จัง เออ โอ้ รถคันนี้ซื้อมาใหม่แม่นบ่คันนี้
ครับ
เท่าไหร่ตัวนี้ ซื้อมาเท่าไหร่
ซื้อมา 300,000
มันเป็นรถดำบ่
เป็นรถดำ
โอ้ ซื้อมาเท่าไหร่ 300,000
300,000
เออ รถดำใส่คอก เฮ้ย โอ้ย ดีแล้วขนข้าววะนี่
เขา
แจ๋วเลย ดำใส่ ดำใส่ ขับรถหกล้อก็เทไป เทไป
ครับ
คือบ่ต้องให้ไผมาเอาเงินไปเลยอะ แม่นบ่
ครับ
เออ แม่นบ่ แจ๋วเลย
มันก็ต้องขนคือเก่ากัน บ่ขนก็ถ่าเขาก็ยาก
แม่น เสียเวลาเฮาเนาะ
เสียเวลา
เออ
พวกเขาสิมา หรือคันเขามีคนก็ดี
บัดนี้นี่ อันนี้มันคือแตก มันคือบ่เฮ็ดใส่
ต้องซื้อหน้ากากใส่ติ บ่ทันซื้อ บ่ได้ซื้อก็ไว้กำเก่าก่อน
นี่ไง แตก เฮ็ดเอาเองก็ได้ดอก หน้ากากแบบนี้นี่ เอาไม้เฮ็ดเอาก็ยังได้นี่
ถากไม้เฮ็ดเนาะ
โอ้ย เอาไม้แป้นนี่ ฉลุหูมันเข้าไป เอาหลอดไฟยัดออกมา ก็แป้นปุ๊บเข้าไปหั่นน่ะ จบเกม เราเตอร์เจาะหูเอา เออ บ่ได้ยากโพดดอกนี่ ยังงามซ้ำ
แม่นอยู่เนาะ
เออ นี่หม่องนี้มันหักออกแล้วนี่ นี่เฮ็ดให้มันหักคือกันกับตัวนี้ข้างนั้น แต่งมันเป็นนี่ไปจักหน่อยนี่ แป้นยิงใส่กับเหล็กตัวนี้นี่ เจาะหูเป็นสี่เหลี่ยม <laughs> เฮ็ดมนๆ ตามขอบยัดเข้าไปเลย บ่ได้ยากเลยพี่ต้อย
ใส่เลสบ่ เอาเป็นเลส
เออ แผ่นเลสก็ได้ ให้เขาตัดแผ่นเลสใส่นี่ แผ่นเลสส่ำนี้นี่
ครับ
เอาอันนั้นโผล่ออกมา
ครับ
ยึด เอาหลอดไฟโผล่ออกมา เนี่ย ตัดแผ่นเลส แผ่นเลสส่ำป้ายนี่ ส่ำป้ายทะเบียนนี่
ครับ
แล้วก็เอาไฟเจาะหู เอาไฟโผล่ออกมา เฮาก็ไปแปะใส่หั่น
ครับ
เฮ้ย มันบ่กี่บาทดอก
แม่น
แม่นบ่
แม่น
เออ แวะมาก็เลยมา ทีแรกว่าสิกลับคืนทางพุ้นแล้ว
มาทางพุ้น
ก็เลยอ้อมมานี่เลย ห้วย แล่นง่ายเด้อ แล่นมาทางนี้ว่ะ
ไปทางพุ้นไปวันไหน บ้านค้อบ่ครับ
บ้านค้อเด้ ทางขี้ลาย
เอ้ย เป็นตั้ง เป็นตั้ง
เอ้ย หมากนี่ก็ หมากอีหยังหื้อนี่ มันออกดอกแล้วฮะ
มัน
ออกดอกแล้วเนาะ
อีหยังบ่ได้ เขาก็เอิ้น
ที่เฮาแจ่วกับลาบเนาะ
เป็นผักเลย
โอ้ ผัก
แจ่วแซ่บคือหยัง
ที่เฮาแจ่วกับอันนี้ ลาบปลาดุก
ลาบปลาดุกก็ได้ ลาบงัว ลาบควาย ลาบป่นปลาทู
นี่แนวต้นนี้เนาะ
กินได้หมดนั่นล่ะ คันผู้กินแซ่บ
แม่น
มันเกิดผิดหม่องซื่อ เกิดอยู่แถวภาค
บ่เหลือ
ไปหาเหนืออุดรหนองคายเบิ่ง
บ่ยิน บ่ยิน
เขาเก็บส่งร้านลาบร้านก้อย เขาได้เงินติ
เอา พี่ต้อย ฝากอันนี้แน่ ฝากรถดูดแน่ เว้า ฝากรถดูดนี่ รถดูดอยู่บ้านกอกนี่ไหม
เอ๊ะ ฝาก
รถดูดชื่อหยัง รถดูดชื่อหยัง อยู่บ้านกอกหวาน
ของบ้านกอกหวาน
ของพี่ต้อยเนาะ
ของพี่ต้อย
เออ เบอร์โทร เบอร์โทร เบอร์โทรมีบ่ บอกเบอร์โทรดิล่ะ
เบอร์โทร
จำบ่ได้
086
เออ แม่นบ่ล่ะ
086 500
เออ
34 เออ จังซี่บ่
086 530 34 แม่นบ่
แม่นบ่
เบอร์หยัง เบอร์หยัง เบอร์หยัง
เจ้า
093 570 9449
9449
เออ ติดต่อได้เด้อ ผู้ใดอยู่เขตนี่ เขตอำเภอปรางค์กู่นี่ กันทรลักษ์ก็ได้
ไปไกลๆ เติบได้ไหม
เออ เอาไกลๆ เขตอิหยัง สังขะ ขุขันธ์หมู่นี่
เออ แบบ
ผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี่ก็ติดต่อมาได้ มีครบหมดทั้งทุกอย่าง ทั้งรถเข็น รถดูด รถลาก รถมีหมด รถหกล้ออีกสองคัน ฝากนำเด้อญาติโยมเอ้ย ฝากอะไรรถดูดพี่ต้อยนำแน่ อ่ะ มื้อนี้ก็มีส่ำนี้ มาเยี่ยมส่ำนี้ล่ะ เจริญพรเด้อพี่เอ้ย สาธุ สาธุ
สาธุ